สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนบ่ายๆครับ พอดีวันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปหวยฮานอย ก็มีเพื่อนสมาชิก ขอกันเข้ามาหลายท่านหลายคนแล้วนะครับ ว่าทำไมไม่ลงหวยฮานอยวันนี้ ก็ ตอนแรกว่าจะไม่ลงนะครับ ก็คิดไว้อยู่นะครับ แต่พอดีว่ามีเพื่อนสมาชิกขอมา ก็เดี๋ยวลง ให้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ ก็เป็นคลิปสำหรับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ ผมคิดไว้แล้วนะครับ มัน ผิดวันละตัวสองตัว เฉียดไปเฉียดมานะครับ ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ ชุด3ตัว นะครับ เอาไปรวยเลยวันนี้นะครับ802 602 844 แล้วก็488นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ตัวเลขวันนี้จะเป็นเลขคู่นะครับ802 602 844 488 ส่วน2ตัวนะครับ วันนี้ไม่เบิ้ลก็หามนะครับ ส่วน ใน เลข3ตัวไม่เบิ้ลก็หาม แต่วันนี้นะครับ2ตัวนะครับ มีมาฝากกัน นะครับ ก็จะมีเลข04 02 08 แล้วก็48นะครับ วันนี้3ตัวให้ไป4หาง2ตัวให้4หางนะครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ขอให้โชคดี รวยๆนะครับ หาทุนไปแทงหวยรัดกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เป็นธรรมดานะครับสำหรับการ คำนวณหวย เป็นการคำนวณเอาเชิงสถิตินะครับ มา ก็ไม่มีสูตรไหนที่ให้เข้า 100% และไม่มีสูตรไหนให้ผิด 100% นะครับ เพราะฉะนั้น การเสี่ยงโชคก็ ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณนะครับ ก็เจตนาก็คือแบ่งปันให้เพื่อนสมาชิก ได้มีแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อจะได้ไม่ต้องไปซื้อสเปซสปะนะครับ ถ้าเข้าก็ขอให้เข้าตรงๆนะครับ จะได้มีเงินมีใช้กัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ รวยๆปังๆปังปุริเย่ครับผมสวัสดีครับ